ครับ มื้อนี้สวนทุเรียนของโยพาอยาก มื้อนี้เป็นปฐมฤกษ์ เพิ่นสิผ่าเบิ่งลูกแรก พอดีนี่พี่น้องได้ยินข่าวทางยูทูบ พากันอยากมาเบิ่งว่าทุเรียนลูกแรกของค้อวังมันสิเป็นแนวใด เพิ่นไปหาเบิ่งมาไกลแล้วล่ะว่าซั่น มื้อนั้นไปเบิ่งอยู่ไสก่อ
อยู่กันทรลักษ์ครับ
กันทรลักษ์ โอ้ สวนอาจารย์สมัคร
สมัคร
ไปเบิ่งของอาจารย์สมัครกำลังปลูกบ่ทันใหญ่ เหมือนมาเบิ่งตัวมันใหญ่แล้วบัดนี้
ตัวนี้เป็นหน่วยแล้ว
ตัวนี้เป็นหน่วยแล้ว มาเบิ่งว่ามื้อนี้เดี๋ยวสิพาโชว์ให้เบิ่ง
พาสิชิมพร้อม
ว่าลูกแรกของค้อวังว่ามันสิเป็นจั่งใด
รสชาตินี่เป็นจั่งใด
เราไปเปรียบเทียบเบิ่งกับของทางกันทรลักษ์เบิ่งเป็นจั่งใด
ครับ
เดี๋ยวรอสักครู่ หมู่กำลังมา เดี๋ยวหมู่กำลังมา เดี๋ยวสิ อยู่บ้าน เตรียมดินปลูกแล้วบ่
กำลังสิเตรียมครับ
คิดว่าสิปลูกหลายปานใดคือว่า
ก็สิบ่หลายดอก ปลูกจัก 10 กว่าต้นนะครับ ปลูกศึกกันสามึงซะก่อน
ปลูกศึกษาลองเบิ่ง
ครับ เรียนไปซะก่อน
พุ่นละ มีหยังก็ถามพุ่นละ ทั้งอาจารย์สมัครพุ่นละ ให้เพิ่นหาข้อมูลมาให้
ครับ
นี่ อยู่นี่เพิ่นก็ปลูกทดลองแค่สองต้นเท่านั้นเด้
นี่นะ ผมบ่น่าเชื่อว่าทุเรียน 3 ปีนี่ใหญ่ได้ไวปานนี้
ก็แปลกคือกันเด้อยู่พุ่น
เพราะว่าไปเบิ่งของเพิ่นทางอื่น 3 ปี
บ่ได้ใหญ่ส่ำนี้เนาะ
บ่ได้ใหญ่ส่ำนี้
นี่ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งงามพร้อม
ทั้งใหญ่ทั้งงามทั้งกัน
แสดงว่าดินมันถืกดินแบบนี้บ่ ดินบ้านเฮาบ่เนาะ
ดินก็เป็นดินทราย ดินดงธรรมดา งาม
หลังจากไอ้เพิ่นขึ้นแล้วพุ่นเด้ เพิ่นเตรียมแผน <laughs> พุ่นเอาเบี้ยเอาหยังมาบักหลาย <laughs> เดี๋ยวจั่งค่อยชม เดี๋ยวจั่งค่อยชม เปรียบเทียบเบิ่งว่ามันสิลูกใหญ่ส่ำใด เบิ่งเอา
เบิ่งเอา
เดี๋ยว
ใหญ่หรือบ่ใหญ่ก็เกือบ 5 กิโล 4 โล 9
ถือว่ามันใหญ่อยู่
4 โล 9
เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิได้ฤกษ์ได้ยามผ่าแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะค่อยเบิ่งว่าทางในมันสิเป็นไง แต่ว่าเพิ่นผ่ากินแล้วหน่วยหนึ่ง เพิ่นว่าหวานเป็นหวานว่าซั่น
ทุเรียนอำเภอค้อวัง
ทุเรียนอำเภอค้อวัง เบิ่ง
ใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งเอา 4 โล 9
บาดนี้จักหน่อยคันมันปลูกได้หลายๆ คนก็สิทยอยปลูกลองเบิ่ง พุ้นละ ไปสิไปสุดดงบ้านฝาฮวนพุ้นละ <laughs> แม่นบ่ ก็มันได้ผล บ้านฝาฮวนแฮ่งเป็นตางาม ดงฝาฮวนเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ทดลองเบิ่งซะก่อน ถ้ามันได้ผลแล้วจั่งว่ากันบัด เดี๋ยวอีกสักครู่ เดี๋ยวเพิ่นสิพาให้เบิ่งว่าผลผลิตออกมา มันสิเป็นแนวใด ค่อยติดตาม ค่อยติดตาม